สวัสดีจ้ามินีแซ่บเวอร์วันนี้ยายนีจะมาคั่วเนื้อค่ะ เขาเรียกคั่วกินดองนะคะใส่ชูรสลงไป นี่ค่ะรสดีค่ะรสดีลงไปค่ะ นี่ยายนีจะใส่พริกป่นนะคะ พริกป่นป่นเองค่ะ นี่คือน้ำพริก พันท้ายนรสิงห์ใส่ให้มันหอมๆนิดนึง จ้า แล้วนี่คือน้ำปลาร้าจ้านี่น้ำปลาร้า เยาะหน่อยนึง นะคะเดี๋ยวคั่วให้มันแห้งๆนิดนึง เดี๋ยวนี้ก็จะใส่น้ำมันงานะคะน้ำมันงาหน่อยหนึ่งบึ๊บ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 พอ ใส่น้ำมันงานิดนึง อันนี้ยานีก็จะใส่ใบยี่หร่า ยี่หร่าลงไป นี่ค่ะต้นหอมลงไปยี่หร่าลงไปค่ะ นะคะ อันเรียกคั่วกินดองค่ะ คันมีเลือดใส่จักหน่อยก็คือสิแซ่บว่าเอาเลือดตากล้องดีไหม ตากล้องขอเลือดสักหน่อยดิ ใส่เลือดจักหน่อยนะจังสิแซ่บคุณไหมโอ้ยคักคักคัก อ้าวไปกินกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะเวอร์นี่หลานค่ะหลานชายมาเที่ยววันนี้กินข้าวเลย
วันนี้เรามีเมนูอะไรคะ
ก็มีเนื้อทอด ไก่ทอดจ้าอันนี้เสือ
เสือร้องไห้
เสือผัดใบยี่หร่าเขาเรียกผัดกินดอง
ผัดกินดอง
ผัดกินดองอาบีเลยลุยลุย
ลุยเลยนะคะ
ลุยเลย
นี่นะคะ
แบ่งไปแบ่งไป
เมนูหน้าฝน
อันนี้ไก่ กินเยอะ
เอาช้อนหน่อย ตักมานี่เลย
ตักเลยตักเลย บีกินไหมอันเนี้ยกินไหมแต่เหนียวขนาดยานีเคี่ยวแล้วนะ ยานีเคี่ยวแล้ว
อันนี้อร่อยไม่เหนียว
ไม่เหนียวมากบีอ่ะ เลย
นั่นแหละ อร่อย มันหอม ทำไมถึงหอม หอมมากเลย อร่อย ใช้มือดีกว่า
ได้
ขอหนังๆ นี่ค่ะ
เดี๋ยวไปไหม ไก่ป๊อปก็มีนะอันไหนไก่ป๊อป
วันนี้วันหวยออกเหรอ สวัสดีวันหวยออกนะคะ แซ่บมาก ขอผักใบบัวบกหน่อย มาแก้มผักนั่นแหละ หมีกินผักไปหรือเปล่า มินยา ยาพี่ก็กินไม่เป็นหรอก คือกับยายจะกินเป็น
ถ้าติดคอก็เอาน้ำได้นะบี
ไม่คลิปล่าสุดที่หนูเพิ่งดูอ่ะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์กันนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณกำลังใจดีๆค่ะ
ขอบคุณร้านทองนะคะ ให้ทั้งหัวใจให้ทั้งติดตามขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็หน่อไม้ส้มแกงหน่อไม้ส้มน้องเนปจูนด้วย
เนี่ยเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อ สัญญาเลยค่ะว่าจะทำคลิปออกมาให้ดีๆเลย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
<laughs> อร่อยค่ะ อันนี้ตับเหรอยายเนี่ย ใช่ไหม
มีอยู่2 ชิ้น
เนี่ยมันต้องแก้มกับผักเนี้ย ข้าวเหนียวหมดแล้ว มีข้าวเหนียวหมดยัง เผ็ดมาก เดี๋ยวเราเอามาชิมชิ้นนึงสิ
ทอดอร่อย
นี่ค่ะ
น้ำอ่ะบี
ได้อยู่ บีเอาไหม
มีได้มีอยู่
อ๋อ
ใบยี่หร่าอร่อยมาก
เป็นคนที่ทำผัดอันนี้แซ่บมากยาย ไม่มีสูตรปรุงตามใจฉันหรือเปล่า
นี่
มีสูตรด้วย แซ่บมากนะเหมือนร้านอาหารป่าแบบนัวๆเลยอะ น่ากิน
ไปตัดผมมันแม่ลูกอ่อนเลย
นะ อืม มานะคะมากินข้าวกันค่ะทุกคน
อืม
เริ่มกินผักเก่ง อืม
ไม่เห็นขอบทานเลยเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม นี่ค่ะดูใกล้ๆ
เนี่ย
เพียง
โบสีดำ
ไม่ใช่สีดำเป็นสีเนี้ยเพิ่งซื้อมาใหม่
อะไร โบบุกผม เป็นปมปลุกใจ
บัวสีแดงเหรอ
อยากปลูกให้ตายวันละหลายสิบหน
ช่วงนี้นะคะ ชลบุรีก็หน้าฝน
หยิบมาเลย
เรื่องมันเนี่ย
หยิบมาเยอะๆเลย
มี FC ของเราอะอยู่ทางภาคอีสานอะ พวกที่เขาได้ประสบภัยน้ำท่วมอะขอเป็นกำลังใจให้นะคะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะจากช่องมินนี่ค่ะ
ไม่ใช่2 วันมาท่วมมัน
ตอนนี้คลองน้ำสูงมากครับ
เอาขึ้นทางอีกทางมันจุ่ม ไม่ใช่อีก2 วันมาท่วมบันทองเด้อ
เคยท่วมแล้วด้วย จำน้ำท่วมได้เลย
อันนี้ที่เสียงดังๆก็คือเสียงปั๊มน้ำนะคะปั๊มน้ำโรงพัก
จำได้วันที่น้ำท่วมอ่ะ ว่ายายไประยองเฉยเลย แล้วจังหวะเนาะ ตอนนั้นยายไปทำอะไรนะระยอง ตอนนะ
เอาเนี่ย
น้ำท่วมสูงมากทุกคน
อืม ผัดกินดองคั่วกินดอง
อืม อืม ข้าวหมดยังเบ๋อ
เอาอีกหน่อยไหม
กินข้าวมาแล้ว กินเก่ง ตัวใหญ่แน่นอน เมนูนี้อิ่มและอร่อยมากค่ะ
ว้าย เอาอีกหน่อยอีกหน่อย อีกหน่อยอีกหน่อยเว้ยดี
วันนี้หนูมีท็อปเสริมนะคะ ชาไต้หวัน โชว์หน่อย ชาไต้หวันนะคะร้านเปิดใหม่หน้าอำเภอ เป็นนม อิ่มแล้วอิ่มอีก
ข้างธนาคารไทยพาณิชย์อะนะ
ไม่ค่ะ เลยไปนิดนึง ตึก
เจอกับร้านบุญแม่
ใกล้ๆกับการไฟฟ้า
ฮะ
ใกล้ๆตึกใกล้ๆกับการไฟฟ้า
อืม
น่าตึกนั้นแหละร้านเปิดใหม่ถ้าไทยเท่าไหร่ร้านก็สวยมากนะ29 บาท แพงไหมไม่แพงนะ29 บาทเองค่ะ มีแบบ
บีเอาข้าวอีกไหม เอากินเล่นเลยกินเล่นบี กินเล่น
อะไรเปิดเปล่านะ
เนี่ยเอาไก่ไปกินเล่นเนี่ย
แต่ปั๊บกินเลย
ใกล้แล้วมั้ง เดี๋ยวแป๊บนึง
ปิดคลิป อิ่มแล้วบออิ่มแล้วยัง
เดี๋ยว อีกคำหนึ่ง คุณนะ เสือร้องไห้ คั่วกินดอง
<laughs> เออปิดบีแล้วพูดปิดคลิปเหมือนยายเลย <laughs> พูดพร้อมยายอ่ะ
กินน้ำก่อน
อืม อืมโอเคคำนี้อร่อยมากเลยค่ะ
ขนาดสามคนก็กินไม่หมด
หนูกิน
เนี่ย
หนูกินข้าวสองกำเอ้ยสองกำ
วันนี้ เป็นวันหวยออกเด้อ
อืม
ขอให้ FC ทุกคน จงโชคดีนะ สักตัวสองตัว <laughs> ก็ยังดีล่างบน <laughs> อ่ะแค่นี้แหละ
อย่า อย่าเจ็บอย่าป่วย
อย่าเจ็บอย่าป่วยรวยๆทุกคนรวยๆเฮงๆจ้าสวัสดีจ้าไม่ได้แซ่บเว้
ตัวเองเฮงอาบี บ๊ายบายค่ะ
ย